สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำชัยเด้อครับผม อูนำชัยกสิพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภในงวดวันที่ 16 มีนาคม 2568 เนาะครับก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมแนวทางตัวเลขของแต่ละเซียนแต่ละสำนักเนาะครับ หลากหลายเข้ามาก็เบิ่งเป็นแนวทางครับผมนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นพ่อเลขพ่อแฮดนะครับผมเลขวิ่งบนครับผมก็พิจารณาเบิ่งเอาด้วยครับ แนวทางตัวเลขของพ่อเพิ่นเนาะครับอูนำชัยก็ตามเป็นงวดแรกครับผมก็เบิ่งก็พิจารณาเป็นแนวทางตัวเลือกเด้อครับผมพอเพิ่นมื้อนี้ก็สิมีแนวทางมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งแนวทางเนาะครับผมเอาก็ขอบพระคุณพ่อแฮดด้วยครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยครับผม ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศหน้าบ้านเนาะครับ ฝนก็ลิ่นๆปล่อยๆนะครับผม อันอยู่หน้าบ้านน้ำนี่บ่แม่นรดต้นไม้เด้อครับผม มันไหลออกมาจากสนามสวนหย่อมเนาะครับน้ำจะออกทางนั้นปกติครับเมื่อคืนฝนตกยามมื้อเช้าก็ตกนิดนึงครับนี่แหละครับ เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปรับชมรับฟังเลขพ่อแฮดนำกันได้เลยครับ
ครับ
พ่อครับอูนำชัยสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
เฮ็ดหยังอยู่น้อครับพ่อ
เพิ่งแล้วจากธุระ
จากธุระเนาะครับพ่อฝนตกบ่ครับทางบนครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนมาท่านได้เข้าอยู่
ป๊าดตอนนี้ยังบ่เซาอีกบ่พ่อ
งาน
ป๊าดคือเป็นตาดีเด้อพ่อได้เย็นเนาะ <laughs>
ตกบ่แห้งหนาวแล้วอากาศหนาว
อากาศหนาวครับผม
อืม
เป็นจั่งใดครับพ่องวดเก่าเป็นเดินดีบ่ครับผม
เดินเดินตลอด
เดินตลอดครับผม
29งวด
29งวดยังไม่หลุดเนาะครับพ่อ
หลุดสองงวดหลุดสองงวดอ่ะ
หลุด2งวดโอ้ถือว่าสุดยอดเนาะครับพ่อ
ครับ
เอาคลิปนี้มีที่เด็ดหยังมาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะครับพ่อ
คลิปนี้ก็มั่นใจคือเก่า
ครับผม
มั่นใจคือเก่าวันนี้ได้เลขตัวเก่าเด้อ
ครับพ่อ
เลขติดบน
เลขติดบนครับผม
มี8มี9มี0ได้ตัวเก่างวดแล้วเลย
8 890เนาะพ่อ
แอบ
อู๋นำไชยเพิ่งตามพ่อเป็นครั้งแรกเนาะครับพ่อ
งวดก้อนนี่ก็ได้890 มา 8กับ9
ครับผม อืม
เลขสูตรนี้มันสิมา
เลข
มันจะมา10หน่วยบน
10หลัก10เนาะพ่อ
แมนเน้น10หน่วยบน
เน้น10หน่วยบนครับผม
ก็มีบ้างที่ร้อยไปร้อยร้อยไปร้อยก็มีบ้างเป็นบางครั้ง
โอ้ ครับแต่ว่าก็ยังอยู่บนคือเก่าเนาะพ่อ
แมนบนคือเก่า
ครับผม
มันบนอย่างเดียว
งวดก่อน94เด้เนาะพ่อเข้าเก้าแม่นบ่ครับ
แมน
โอ้ครับผม
งวดก่อนเข้า89 894เลยงวดก่อนมาถึง
มาหลักร้อยพร้อมบ่พ่อ
ร้อย
โอ้ครับผมสามตัวเลยครับ
แล้วมันจะมีอีกสูตรหนึ่งมันจะเป็นสูตรติดบนล่าง
ติดบนล่างเนาะครับพ่อ
ติดบนล่าง
ครับ เลขติดบนล่างเนาะพ่อ
แมน
อืม ติดเลขบนนี่ จับคู่มีบ่ครับพ่อ
พ่อบ่ได้จับถ้าพ่อจับมันสิหลายตัวพ่อหลายตัวมันสิ 10กว่าหาง
อ๋อ ครับผม
มันบังเอิญว่าพ่อจับงวดใดงวดใดมันก็ ไปถือตัวที่ตัดออกสินะ
ครับพ่อแสดงว่าพ่อให้แต่เลขเด่นเนาะครับพ่อ
แอนให้เด่นไปก่อน
ครับผมเอาเลขติดบนล่างพ่อบัดนี้ครับ
เลขติดบนล่างงวดที่แล้วได้0กับ4
งวดที่แล้วได้0กับ4เข้า4เนาะพ่อ
ที่ 4งวดนี้ได้4กับ8
ครับผม งวดนี้4กับ8 4ยังมาอยู่บ่พ่อ4
มา
ครับผม เหมือนเดิมครับ
4 กับ 8
พ่อก็มี
บางครั้งกอดคอกันเด้อสูตรนี่บางครั้งกอดคอกัน
บางครั้งกอดคอกันโอ้บ่ธรรมดาเนาะพ่อ เลข
ยังงวด37งวด37ก็กอดข้อ
งวด37ครับผม
งวด59ก็กอดข้อ
โอ้ครับผม ถือว่าเลขติดบนล่างหน่อยแต่ว่ายังกอดคอได้ถือว่าสุดยอดเนาะครับพ่อ
แล้ว บางงวด
ครับผม
จะมาทั้งสองตัวตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างจังซี่นะ
อ๋อครับพ่อ ตัวหนึ่งมาบนตัวหนึ่งมาล่างเนาะครับ
แม่น มันเลยไปได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ย
ครับพ่อ งวดก่อนพ่อถือจักบาทบ่ครับผม <chuckles>
พ่อซื้อเลขแต้มเดียวตลอด
อ๋อครับ
หลังจาก กลางปีผ่านมาเนาะ
ครับผม
กลางปีผ่านมาเนี่ย มันจะพลิกแต้มเดียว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 ตลอดเลย เพราะว่าอย่าง
อืม
พ่อไปตัดเลขตัวมันออกอะตัดออกมันเป็นเลขที่ไม่ชอบเห็นปะ
ครับพ่อ
จับคู่ได้ แต่ดวงมันบ่ได้
แต่ดวงบ่ได้โอ้
จับ คู่ได้ทุกงวดเลยนะ
ครับพ่อ
แต่ดวงมันไม่ได้ซื้อก็มีแต่แต้มเดียวแต้มเดียวแต้มเดียวตลอด
ครับ
พ่อสิวงกลมไปตลอดแม่นบ่
เลข ครับพ่อ
ตัวเด่นสิวงกลมไปวงกลมไป
ครับ
แต่เวลาซื้อจะตัดออกจังสิแม่
อืม ครับผม
ก็เลยบ่อยากจับคู่ให้ให้ไปเป็น เด่นนี่แหละ
ครับพ่อ เลขแต้มมีให้บ่ครับพ่อหรือว่ามีแต่เด่นครับผมงวดนี้
มีแต่เด่นมีแต่เด่น
ครับ
เพราะว่าแต้มพอกับ
มีแต่
บ่ทันได้ตัด
ครับผม อูนำไชย
จับคู่ จับอยู่ตอนนี้
ครับพ่อ อูนำไชยตั้งฉายาพ่อ พ่อบ้านแฮดเนาะครับพ่อ
ผู้เฒ่าหาเลี้ยงหลานก็ได้บัดแฮด
อ๋อ ครับพ่อ
เพราะว่า พ่อมี YouTube ช่องไอ้ผู้เฒ่าหาเลี้ยงหลานอยู่นะ
อ๋อ ครับพ่อ อั่น ฝันดีบ่ครับพ่อ
บ่ค่อยฝัน
บ่ค่อยฝันเนาะครับผม
เลข ฝันพ่อบ่ค่อยอันนี้แต่ว่ามีงวด
ครับ
ที่ออก05นั่นฝัน เข้าอยู่
อืม
แต่พ่อบ่ค่อยเชื่อฝันนะเชื่อสูตรซะมากกว่า
ครับพ่อ ครับ
<laughs>
<chuckles> โอ้
สูตรนี้ คือมั่นใจ ได้ 100% ว่าซั่นต่อสูตรอ่ะ
โอ้ ครับผม มั่นใจครับ งวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อ 100เลยบ่ครับ <chuckles>
ให้ล้านเลย
ให้ล้าน
890ก่อน
890 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพ่อ
แม่น
ครับผม เอา
แล้วก็4กับ8นี่ต้องมาตัวให้เห็นแน่นอน
ครับสองตัวนี้ต้องมีให้เห็นเนาะพ่อ
แม่น
ครับ
บนล่าง4กับ8
ครับ มีโค้งสุดท้ายให้อูนำไชยบ่ครับพ่อ
โค้งสุดท้ายนาซิมีนาซิมี
ครับพ่อ อืม
เน้นๆโค้งสุดท้ายจะเน้นให้
ครับ พ่อทักมา LINE ก็ได้เด้อพ่อหรือพ่อโทรมาก็ได้ครับอูนำไชยรอรับครับผม
ครับ
ครับ เอาพ่อก็มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อ
ครับ
มีหยังฝาก FC บ่ครับท้ายคลิปนี้ครับพ่อ
ฝาก FC คอยติดตามเบิ่งเด้อ
ครับผม
ว่ามัน อีหลีบ่
ครับ <chuckles>
มันสิ พ่อเพิ่นว่าบ่
ครับผม เอา อูนำชัยก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับพ่อ ให้พ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
เอาครับ อูนำชัยก็ได้ตามเลขพ่อแฮดนะครับผม 16 มีนาคม 2568 นะครับ เลขติดบนเพิ่นก็มี 3 ตัวนะครับผม ก็เป็นให้ตัวเดิมครับ งวดที่ว่าหันเพิ่นก็เข้า 9 นะครับผม เพิ่นเลยให้ติดบน 890 มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับผม อูนำชัยบ่ได้เว้าขึ้นมาเองเด้อครับ พ่อเพิ่นเป็นคนมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เด้อครับผม พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ แนวทางตัวเลขครับ ส่วนเลขติดบนล่างก็มี 4 กับ 8 ครับ ต้องมีให้เห็นครับ สองตัวนี้ครับ ถือว่าน่าจับตามองนะครับผม เซียนแต่ละสำนักเนาะครับผม มาหลากหลายครับ ย้ำให้แน่นๆ แข็งๆ ก็มีครับ รอดูโค้งสุดท้ายครับ พ่อเพิ่นจะมีทีเด็ดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อูนำชัยด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทำคลิปต่อๆ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้เบิ่งนำกันเนาะครับ เอาครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแฮดด้วยครับ ที่ให้แนวทางตัวเลขอูนำชัยครับผม ก็อวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านเด้อครับผม ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ดวงดีทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ